สวัสดีครับสวัสดียังวันนี้ครับพี่นะวันนี้น้องมีนะเศรษฐีอ่าไม่ใช่เศรษฐีนะเป็นเจริญพรเหนือดวงพี่นะครับของหลวงปู่บุญมานะครับที่นะครับเปิดไปเมื่ออาสัปดาห์ที่แล้วครับเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตนะครับนะมีเพียงเท่านี้นะพี่นะไม่มีเหนือนอกจากนี้แหละนะฮะก็จะเหลืออยู่ประมาณสิบเจ็ดรายการนะครับก็หมดชุดนี้ก็หมดแล้วนะครับนะครับเศรษอ่าเจริญพรนะครับเหนือดวงของหลวงปู่บุญมานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ๆนะครับนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทาง ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับมาฮะรายการนี้กันเลยที่รายการที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ รายการนี้ครับนะเป็นมหาชนวนมวลสารนะครับหน้ากากอัปปาก้าซาตินนะครับขอบฝังพลอยแดงพี่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานครับเลี่ยมกรอบกันน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะรายการนี้นะครับนะจัดสร้างเพียงแปดสิบองค์เท่านั้นพี่รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสี่ครับรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับสวยๆเลย ต่อมาฮะรายการที่สองครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับคุยพื้นลงยาธงชาติครับ นี่ฮะ รายการนี้เป็นธงชาติเฉียงนะพี่นะสวยๆเลยเลขค้นเบอร์หมายเลขสามศูนย์พี่รายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะงานคลาสสิกสวยๆอย่างนี้พี่นะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่สามครับรายการที่สามพี่รายการนี้เป็นรายการอาปาก้านะครับนี่ฮะอาปาก้านะครับซาตินสวยๆเลยพี่นะครับอาปาก้าซาตินสวยๆนะนี่ฮะรายการนี้ นี่ฮะลงยาพญาเสือนะครับนี่ นะครับนะแววตาหลวงปู่คมมากพี่ตรงนี้ นะครับสวยๆนะครับนะเหรียญดุจมีชีวิตพี่เลขคนเบอร์หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับนี่ฮะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับสามร้อยบาทพอพี่งานเหรียญพุทธศิลป์วันนี้พี่นะครับขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่ครับรายการที่สี่พี่รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินหลังแบบนะครับนี่ paint นี่ฮะ นี่ฮะ หลังแบบ paint นะฮะนะมีหลังอุดมวลสารให้ด้วยพี่นะครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบเอ็ดพี่นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเหมือนกันพี่รายการนี้เป็นการ paint ด้วยนะน้องขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยห้าบาทสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่เหรียญพิเศษนะฮะ นี่ฮะรายการที่สี่ ต่อมาครับรายการที่ห้าครับพี่ชายรายการที่ห้าครับรายการนี้เนื้อมหาชนวนเหมือนกันครับนะเป็นหน้ากากเพชรเสมือนจริงครับนี่ด้านหลังติดจีวรหลวงปู่นะฮะเลขค้นเบอร์หมายสามสิบห้าครับพี่ดูครับ พี่ดูการ paint ครับนะริ้วรอยครับโอ้โหสวยงามจริงพี่นะครับรายละเอียดชัดเจนครับรายการนี้เหรียญพี่เพียงแค่สามร้อยบาทพี่นะครับสามร้อยบาทเอาไว้ลูกหลานฝากญาติฝากผู้ใหญ่ครับเชื่อได้เลยนะครับนะผู้หลักผู้ใหญ่นะที่ไม่ได้ติดตามนะครับได้เห็นเหรียญนี้ผมคิดว่าสวยแน่นอนนะเอาไปฝากได้พี่สามร้อยบาทเหรียญเจริญพรปู่มาครับรายการเป็นเสมือนจริงเหมือนหุ่นขี้ผึ้งอะพี่นะครับเหมือนหุ่นขี้ผึ้งเอาไปฝากนะฝากผู้ใหญ่ผมเชื่อว่าเขาเก็บแน่นอนครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับสวยๆเพราะ จะน้อยมากพี่ได้แบบนี้นะ ต่อมาพี่รายการนี้เป็นคล้ายๆเมื่อสักครู่เลยครับแต่รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับเนื้ออัลปาก้าซาตินด้านหลังเพชรพระแก้วมรกตนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกสิบสี่พี่รายการนี้นะครับรายการนี้สวยเลยนะสวยเลยพี่รายการนี้ขอเพิ่มห้าสิบบาทเองพี่นะครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หกครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการนี้เป็น super black นะครับ super black โรเดียมครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบหกครับเนี่ยฮะสวยๆอย่างนี้เลยพี่จ๋ารายการนี้น้องขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่เจ็ดน้องขอที่สามร้อยบาทพอพี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมาฮะรายการที่แปดครับรายการที่แปดพี่รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าขัดเงาครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกสิบสี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกสิบสี่พี่รายการนี้สองร้อยนะครับรายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทพอพี่รายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่ แปดนะครับต่อมารายการที่เก้าครับรายการที่เก้าเป็นสีเหลืองพี่อัปปาก้าขัดเงาครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์ห้าสิบเอ็ดครับรายการนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทแต่ถ้าพี่เอาคู่กันนะครับนะผมลดให้ได้พี่เอาไปห้าร้อยบาทพอพี่คู่ละห้าร้อยบาทพอพี่รายการที่แปดกับรายการที่เก้านะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่สิบครับรายการที่สิบครับรายการนี้จะเป็นอัปปาก้านะฮะแต่เป็นซาตินครับปัดซาตินเลขโค้ดเบอร์สามสิบเก้านะครับปัดซาตินทำให้สวยนะครับทำให้เหรียญดูมีมิตินะครับเนี่ยฮะ สวยๆครับลงยาเขียวเหนียวซับครับนะลงยาเขียวเหนียวซับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบเก้าครับรายการนี้รายการที่สิบครับนะแบ่งปันที่สองร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันพี่สองร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันครับนะสวยๆนะรายการที่สิบนะครับ นะฮะรายการที่สิบเอ็ดครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อไม้มงคลนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสองสี่ครับรายการนี้สามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะครับเหรียญคมๆพี่สามร้อยบาทเท่านั้นพี่นี่ฮะ แววตาปลูกคมๆพี่นะเก็บได้เก็บพี่ชายนะครับเก็บได้เก็บนะครับเป็นไม้มงคลพี่นี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองครับรายการนี้นะครับ นี่ฮะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับคุยพื้นเหลืองครับนี่ เลขคนเบอร์หมายเลขสองเก้าครับ รายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับเพียงแค่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่แปดพี่รายการนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่นะครับตะกรุดเงินสามเงินอ่าทองนาคนะฮะตะกรุดสามกษัตริย์พี่เลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบห้านี่ครับ เลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบห้านะครับรายการนี้เพียงแค่สามร้อยบาทพอพี่นะครับสามร้อยบาทพอพี่รายการที่แปดนะครับรายการที่สิบสามครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับรายการนี้ไม่ใช่น้ำหน้าปู่สีออกเขียวนะครับรายการนี้เป็นเช่นน้ำมันว่านนะครับนี่ฮะสามารถนี่ฮะ เช่นน้ำมันว่านพี่เขาไอ้นี่มาแล้วนะเขาไอ้นี่มานะครับ เขาห่ออีกข้างในมาอีกชิ้นหนึ่งนะ นี่ครับมหาชนวนแช่น้ำมันว่านเสือนะว่านหนังเสือด้วยนะครับรายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบสี่ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่เอาไปบูชาได้เลยนะครับ ต่อมาฮะรายการนี้ครับโอ้โหรายการนี้ไงรายการที่พญาเสือขาวนี่ครับนะเพ้นหลวงปู่เสมือนจริงครับเลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับเลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับเป็นรายการพิเศษครับพี่นี่ฮะ เนื้ออัปปาก้าซาตินครับนะเลขค้นเบอร์ตองเจ็ดนะครับรายการนี้เอาไปเพียงแค่สามร้อย ห้าสิบบาทพอพี่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบห้านะครับ ต่อมาฮะรายการที่หกพี่นี่รายการที่หกนะฮะลุ้นลงยาแดงเขียวพี่สี่และยี่สิบเองนะครับนี่รายการนี้นะครับเอามาจากอันนี้เลยนะครับเอามาจากในพิธีเลยพี่นะนี่ครับมีพวกข้าวตอกข้าวสารดาวเรืองนะครับเนี่ยที่หลวงปู่โปรยโปรยนะครับตอนพุทธาภิเษกนี่ครับมาอยู่ตรงนี้นะถ้าพี่เอาไปเข้ากรอบนะเข้ากรอบได้พี่นะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นพี่นะผมเอาเข้าได้นะครับนะบวกเพื่อแต่ใครจะเลี่ยมกรอบนะกรอบใสกรอบกันน้ำเนี่ยร้อยบาทเท่านั้นพี่ผมเลี่ยมให้เลยวันเดียวนะพร้อมจะส่งเลยนะเก็บปลายทางได้เหมือนเดิมนะฮะนี่ฮะรายการนี้พี่นะเอาไปพี่นะผมขอเพียงแค่สองร้อยแปดสิบบาทพอพี่สองร้อยแปดสิบบาทพอพี่ถ้าเอาเลี่ยมด้วย นะถ้าเอาเลี่ยมด้วยนะผมจบให้สามร้อยห้าสิบนะครับ ต่อมาฮะรายการสุดท้ายครับรายการที่สิบเจ็ด รายการที่เจ็ดครับรายการนี้ครับเป็นบานรูปหลวงปู่ครับเหมือนหลวงพ่อกวยเลยพี่นะครับเลขค้นเบอร์ห้าสิบห้านี่ครับบานรูปหลวงปู่ครับจะสร้างน้อยมากพี่จะสร้างเพียงแค่แปดสิบองค์นะครับรายการนี้เอาไปพี่นะครับนะขอที่สองร้อยแปดสิบบาทจะส่งให้ฟรีครับนะสองร้อยแปดสิบบาทพอนะครับนะฮะสำหรับนี้กลางวันนี้ก็เบาๆพี่เนาะสิบเจ็ดรายการนะครับนะชอบถูกใจรายการไหนก็ปิดเข้ามาได้พี่นะชุดสุดท้ายแล้วพี่นะสำหรับรุ่นนี้นะหมดแล้วนะครับนะถูกใจตรงไหนนะทักมาเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับนะขอบคุณมากนะครับ